เขาบอกว่าช่วงนั้นนะคะเจ้าหญิงไดอาน่ากับโดดี้เหมือนเขาว่า plan จะไปกินข้าวข้างนอกดินเนอร์นั่นแหละแต่ออกไม่ได้เพราะนักข่าวก็เห็นเนาะปาปารัสซี่แบบขยับรถแทบไม่ได้เลยทำให้แผนของเขาคืนนั้นนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคนขับรถนะตอนนั้นนะคะเขาเข้าใจว่าคงไม่ไปไหนแล้วเขาก็เลยมีการดื่มแต่ plan เปลี่ยนกระทันหันมันก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุผลจากการตรวจแอลกอฮอล์ค่ะมันก็คือมีฤทธิ์สูงกว่ากฎหมายกำหนดไว้3เท่าแล้วก็อีกทฤษฎีหนึ่งอะค่ะทฤษฎีราชวงศ์แล้วก็ MI6 MI6 เนี่ยเป็นข่าวกรองของอังกฤษที่โดดี้เป็นคนคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาก็คืออาจารย์หรือว่าคนอื่นๆนะคะอาจจะเคยเห็นเนาะที่ว่าถ้าไป search อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีจดหมายที่เจ้าหญิงแอนนาค่ะทิ้งเอาไว้เขียนว่าถ้าฉันจากไปด้วยอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนอาจจะมีเรื่องราวเบื้องหลังมากไปกว่านั้นซึ่งตรงนั้นนะคะคนที่ใกล้ชิดเจ้าหญิงไดอาน่าหรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทก็ออกมาโต้แย้งว่าเจ้าหญิงไดอาน่าอาจจะเขียนจริงๆแต่ว่าเขียนในช่วงที่หย่าร้างแล้วเกิดการวิตกก็เลยเขียนทิ้งไว้แต่ถ้าเกิดเอามาเชื่อมโยงกับทฤษฎีที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นความจริงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตำรวจอังกฤษหรือว่าตำรวจฝรั่งเศสมีการสอบสวนแล้วค่ะทฤษฎีนี้ก็โดนปัดตกลงไปอีกก็คือมันเป็นการกุเรื่องขึ้นมาให้คนรู้สึกสงสัยแล้วก็วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกทฤษฎีหนึ่งโมฮัมเหม็ดเขาก็บอกว่าอ้าวเป็นอุบัติเหตุกล้องเยอะมากเลยนะทำไมไม่มีภาพหรืออะไรออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็มาตบกลับทฤษฎีนี้ก็คือเจ้าหญิงไดอาน่าค่ะก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาออกจากโรงแรม Ritz Hotel จนไปถึงอุโมงค์เนี่ยมันก็มีกล้องแต่มันเป็นกล้องเอกชนเป็นกล้องเอกชนที่ไม่ได้บันทึกภาพอะค่ะที่ของเอกชนเป็นร้านค้าอะไรเงี้ยเขามีไว้เพื่อดูโจรหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันไม่ได้มีระบบที่สามารถบันทึกภาพไว้แล้วก็บางอันที่สามารถบันทึกได้มันก็ไม่ได้หันมาทางถนนหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณนะเขาก็เป็นทฤษฎีตบกลับมาอีกอันนึงก็คือก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยว่าโอเคเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยจากไปด้วยไม่ใช่อุบัติเหตุแต่มันก็มีไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นทฤษฎีของโมฮัมเหม็ดเองหรือว่าเป็นทฤษฎีของประชาชนทั่วไปเขาก็บอกว่าตรงอุโมงค์ตรงนั้นนะที่เกิดอุบัติเหตุกับโรงพยาบาลมันก็ไม่ได้ไกลกันมากทำไมใช้ระยะเวลาในการเคลื่อนย้ายเจ้าหญิงไดอาน่าไปที่โรงพยาบาลนานจังเลยแพทย์บอกว่าเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยเหมือนหยุดหายใจแล้วการเคลื่อนย้ายหรือการนำขึ้นรถอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลาให้ระมัดระวังที่สุดแล้วก็ทำไมถึงรีบฉีดฟอร์มาลีน
ฟอร์มาลีน
จังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่รอชันสูตรหรืออะไรก่อนแพทย์ก็เลยบอกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วเพราะว่ารีบฉีดเพื่อที่จะได้ย้ายทำให้ศพสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เคลื่อนย้ายด้วยเจ้าหญิงไดอาน่าเป็นมารดาของรัชทายาทองค์ต่อไปเพราะฉะนั้นแล้วการกลับมาทำพิธีศพหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องยิ่งใหญ่เขาก็เลยมีการจัดการให้รวดเร็วที่สุดแล้วก็ทำให้พระศพสวยที่สุดแล้วก็เคลื่อนย้ายกลับอังกฤษอันนี้ก็เป็นแบบข้อโต้แย้งไปข้อโต้แย้งมาแล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะสรุปคร่าวๆเลยโมฮัมเหม็ดอัลฟาเยตเขารวยจริงแต่เขาไม่ถูกต้อนรับแล้วก็ไม่เป็นที่ยอมรับของชนชั้นสูงของอังกฤษแม้กระทั่งราชวงศ์เองเขาทำทุกวิถีทางเพื่อขอสัญชาติแต่เขาก็ทำไม่ได้ดังนั้นพอเขาเห็นว่ามันมีโอกาสสำคัญก็คือเจ้าหญิงไดอาน่าหย่าขาดกับคิงชาลหรือเจ้าชายชาลณตอนนั้นแล้วเขาก็เลยส่งลูกชายที่ชื่อโดดี้อัลฟาเยตเนี่ยไปตีสนิทแล้วก็เกิดข่าวมีภาพหลุดอะไรอย่างนี้มาเรื่ เรื่อยๆแต่ว่าพอเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตของทั้งคนขับรถแล้วก็โดดี้แล้วก็เจ้าหญิงไดอาน่าแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดทฤษฎีสมคบคิดแต่ไม่มีหลักฐานที่สามารถโต้แย้งได้เลย
แต่มันก็ยังสงสัยนะว่าคนขับรถของเจ้าหญิงไดอาน่าดื่มเท็จจริงเป็นไง
จากหนังสือพิมพ์เนาะเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนั้นนะคะเจ้าหญิงไดอาน่ากับโดดี้เหมือนเขาว่า plan จะไปกินข้าวข้างนอกดินเนอร์นั่นแหละแต่ออกไม่ได้เพราะนักข่าวก็เห็นเนาะปาปารัสซี่แบบขยับรถแทบไม่ได้เลยทำให้แผนของเขาคืนนั้นนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ทำให้คนขับรถนะตอนนั้นนะคะเขาเข้าใจว่าคงไม่ไปไหนละคงอยู่ที่โรงแรมเขาก็เลยมีการดื่มอันนี้จากในข่าวนะเขาก็เลยมีการดื่มเข้าไปแต่ plan เปลี่ยนกระทันหันเพื่อที่จะย้ายไปที่อพาร์ตเมนต์ของผู้ชายอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุแล้วก็ผลจากการตรวจแอลกอฮอล์ค่ะมันก็คือมีฤทธิ์สูงกว่ากฎหมายกำหนดไว้3เท่าอันนี้มันก็เลยเป็นการที่ศาลตีความออกมาเลยว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากคนขับรถเมาเกิดจากความประมาทไม่คาดเข็มขัดคนอื่นก็โต้แย้งนั่นแหละซึ่งศาลเขาก็ตัดสินจากหลักฐานถ้าไม่มีหลักฐานมันก็เป็นไปตามที่ผลชันสูตรหรือว่าสิ่งที่ศาลตีความออกมา
สำหรับคนที่จะไปต่อปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษในปีนี้นะครับ และยังไม่มีผลคะแนน IELTS นะครับ มาเรียน Pre-Sessional English ที่ British Academic Center รีบมาสมัครนะครับ เพราะว่ากำลังจะเปิดวันที่ 26 พฤษภาคมนี้ 9 สัปดาห์ที่ไทยสามารถเข้า UTOP ที่ประเทศอังกฤษได้ครับ University of Manchester University of Bristol University of Leeds Queen Mary University of London และอื่นๆอีกมากมายครับ อย่าลืมพบกันนะครับ ใกล้จะเปิดเรียนแล้วรีบมาสมัครกันเลย
แล้วลอยที่อยากฟัง